จริงๆ ประเทศไทยเรามีมีความพร้อมหลาย ๆ ด้านในการที่จะเป็น medical hub นะครับ
ครับ
เพราะว่าเรามีทีมบุคลากรทางการแพทย์ที่ที่มีศักยภาพนะครับ
ครับ
ในแง่ของตัวบทกฎหมายเองเนี่ยมันยังทำให้การพัฒนาอุตสาหกรรมด้านนี้มันจำกัดมากนะครับ
ครับ อืม
ถ้าเราผลักดันให้มีการใช้ให้มีการเข้าถึงจริงจัง ต่อให้เราอายุ แปดเก้าสิบ ปี เราก็สามารถจัดเก็บ Stemcell ของตัวเองได้
ได้เหมือนกัน
ใช่
และตอนนี้เราก็อยู่กับดรนายแพทย์สุภชัยเอกวัฒนกิจนะครับ แพทย์ผู้ชำนาญการโลหิตวิทยา สวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ ก็วันนี้อยากจะพาผู้ชมทุกคนมาขอความรู้คุณหมอ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับ Stemcell นะครับ
โดยนิยามของคำว่า Stemcell เนี่ยหมายความว่าเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
คือมีเซลล์ที่คือมีคุณสมบัติ สาม อย่างนะครับ
ครับ
อย่างที่หนึ่งคือเป็นเซลล์ที่สามารถเพิ่มจำนวนตัวเองได้ไม่มีจำกัด
ครับ
นะครับ อย่างที่สองคือเซลล์ที่เพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นมาเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปเป็นเนื้อเยื่อปลายทางได้นะครับ
ครับ
เราเรียกว่า differentiation นะครับ
ครับผม
อย่างที่สามคือคุณสมบัติตั้งต้นของเซลล์ที่เพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันทดแทนตัวเองได้
ครับ
คือคุณสมบัติตั้งต้นมันไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นในทางด้าน Stemcell นะอาจจะแบ่งเป็นสองชนิดหลักๆชนิดแรกคือ
ครับ
Stemcell ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดเลยก็คือ Stemcell ที่เกิดตั้งต้นจากเซลล์ไข่กับเซลล์อสุจิผสมกัน
ครับ ครับผม
นะครับเกิดมาเป็นชีวิตหนึ่งชีวิตเนี่ยมันเริ่มจาก Stemcell Stemcell ตัวเดียวนะ
ครับ
Stemcell ชนิดนี้เราเรียกว่า embryonic stem cell หรืออี
ครับผม
เอส cell นะครับ เป็นเซลล์ที่เปลี่ยนไปเป็นสิ่งมีชีวิตได้ทั้งชีวิตเลย
โอ้ครับ
นะครับ แต่ว่ามันมีคุณสมบัติสูงแต่มันเอามาใช้ทางการแพทย์ไม่ได้ เพราะว่าอันที่หนึ่งมันผิดจริยธรรมทางการแพทย์
ครับ
เพราะว่าเราไปพรากชีวิตมาทั้งชีวิตนะครับ
ครับผม
อย่างที่สองมันมีคุณสมบัติความสามารถสูงมาก พบว่าเมื่อเอามาใช้ในทางคลินิกมาใช้กับมนุษย์เนี่ยมันก่อให้เกิดมะเร็งที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ
เขาเรียกว่า อี เอส cell
อี เอส Cell นะครับแล้วตัวถัดไป
นะครับ นะครับส่วน Stemcell กลุ่มต่อมาเราเรียกว่า adult stem cell มันเป็น Stemcell ที่มีการกำหนดคุณสมบัติความสามารถมันลดลง
ครับ
มันไม่สามารถเปลี่ยนไปเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งทั้งชีวิตได้
ครับผม
นะครับ Stemcell พวกนี้มันมันสอดแทรกอยู่ในอวัยวะต่างๆ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับว่าเราพูดถึง Stemcell ย่อยชนิดไหน
ครับ
นะครับ
ครับ
เราจะแบ่งเป็นสามกลุ่มหลักๆนะครับ
ครับ
กลุ่มแรกคือเป็น Stemcell ที่เรามาใช้ในการรักษามาตรฐานก็คือ
ครับ
Stemcell ที่เป็นเซลล์ต้นกำเนิดของโรคเม็ดเลือด Stemcell กลุ่มนี้เรามาใช้รักษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกลุ่มโรคเลือดนะไม่ว่าจะเป็นในกระบวนการปลูกถ่ายไขกระดูก
เลือด ครับ
ในคนไข้ที่เป็นโรคเลือดที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมเช่น
ครับ
โรคทาลัสซีเมีย
ครับ
นะครับ กลุ่มคนไข้ที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันนะครับ
ครับ
มะเร็งเม็ดเลือดขาวเรื้อรังบางชนิด
ครับ
มะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ครับผม
นะครับ หรือในทางโรคมะเร็งที่เป็นเนื้อเยื่ออวัยวะเนี่ยก็อาจจะมีการนำมาใช้ในผู้ป่วยเด็กเล็ก
อืม
นะครับ Stemcell กลุ่มที่สองก็จะเป็น Stemcell ทางงานวิจัย ซึ่งซึ่งเราอาจจะแบ่งเป็นเป็นสองกลุ่มย่อย
ครับ
Stemcell อันที่หนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่เราจัดเก็บจากร่างกายของเรา
ครับ
แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์นะครับ
ครับผม
กลุ่มนี้กลุ่มหลักที่เราพูดถึงแล้วมักจะพูดถึง mesenchymal stem cell นะเป็น Stemcell ที่จริงรู้จักกันมาตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยแปดสิบ ความสามารถของ Stemcell กลุ่มนี้มันมันจะแตกต่างจาก Stemcell ตั้งต้นนะเพราะฉะนั้นเนื้อเยื่อปลายทางที่มันเจริญไปเป็นได้เนี่ยก็จะจำกัด
ครับ
กลุ่มสุดท้ายคือสเต็มเซลล์ที่ยังอยู่ในการวิจัยเป็นหลักยังไม่ได้เอามาใช้ในมนุษย์นะครับก็คือเซลล์ที่ชื่อว่า
ครับ ครับ
inducible pluripotent stem cell
ครับผม
หรือบางคนเรียกว่า ไอ พี เอส ซี
ไอ พี เอส ซีครับ
นะครับ อันนี้คือเราเหนี่ยวนำให้ Stemcell มันย้อนกลับไปเป็น Stemcell ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นประโยชน์ในแง่ของเอามาจำลองการเกิดโรคมาทำเป็นโมเดลในการศึกษามากกว่า
ครับ อ๋อ คือเหมือนเหมือนเอามาเป็นตัวทดลองวิจัยในการศึกษาโรค
ใช่ครับ ใช่แต่ว่ายังยังคงต้องต้องดูผลเสียระยะยาวอีกอีกนานผมคิดว่ามันอาจจะอาจจะไปไปไม่ถึงขั้นนั้นหรือเปล่าต้องต้องรอดูข้อมูลในอนาคตครับ
ครับ ครับ ครับผม เราก็ต้องดูเป็นเรื่องของอนาคตไปก่อนนะครับ
ครับ
ตรงนี้ โอเค ทีนี้การใช้งานหรือการยอมรับในวงกว้างในประเทศไทยเนี่ย สถานการณ์ตอนนี้เป็นเป็นยังไงบ้างครับ เราจะมีโอกาสได้ใช้ Stemcell ในรูปแบบไหนบ้างครับคุณหมอ
ก็อย่างที่เรียนแจ้งว่า Stemcell กลุ่มที่เป็นมาตรฐานในปัจจุบันคือเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดเนี่ย
ครับ ครับ
เราสามารถใช้ได้ในทุกโรงพยาบาลที่ที่มีเปิดรับบริการให้การบริการรักษาด้านนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มหมอโลหิตวิทยาหมอโรคเลือดนะครับเพราะต้องดูแลผู้ป่วยกลุ่มที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดมะเร็งชนิดต่างๆ
ครับผม
Stemcell กลุ่มนี้สามารถใช้ได้ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
แต่ใน Stemcell กลุ่มอื่นๆนะครับโดยเฉพาะ mesenchymal stem cell ซึ่งมีข้อมูลเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยปัจจุบันมันยังจำกัดอยู่ในแง่ของการวิจัยทางการแพทย์นะครับด้วยข้อจำกัดอันที่หนึ่งคือกฎหมายระบุไว้อย่างนั้นว่าการทำ
ครับ ครับ
Stemcell ใดๆในการรักษาคนไข้ที่ไม่ใช่การรักษาที่เขากำหนดมาตรฐานเนี่ยยังต้องทำภายใต้โครงการวิจัย
ครับ อ๋อ
นะครับ
คือมีบางส่วนเกี่ยวกับโรคเลือดที่สามารถใช้งานได้แล้วในตอนนี้สามารถช่วยผู้ป่วยที่ประสบปัญหากับโรคเกี่ยวกับโรคเลือดบางชนิดที่ระบุมาเนี่ยได้แล้ว แต่ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่จำกัดอยู่ในวงของการวิจัยในตอนนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับ แล้วถ้าอย่างนี้ถามไปถึงเรื่องของสถานการณ์ Stemcell ในต่างประเทศล่ะครับคุณหมอ
Stemcell ทางการวิจัยทางการแพทย์ในต่างประเทศก้าวหน้าไปมากเลยเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้ที่ที่ยุคของการพัฒนา Stemcell มันหยุดไปเพราะความกังวลในแง่ว่ามันจะไปเกิดมะเร็งหรือเปล่านะครับ
อืมครับ
แต่ว่าในยุคหลังช่วง ยี่สิบ ปีหลังเนี่ยมันกลับมาบูมใหม่เพราะว่าหลายๆประเทศเขาเปิดทางเปิดกฎหมายให้ทำการศึกษาวิจัยได้นะครับ
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วอเมริกาฝั่งยุโรปนะญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือแม้แต่กลุ่มประเทศที่ที่มีความก้าวหน้าเยอะอินเดียจอร์แดนอิหร่านหรือแม้แต่ทางอิสราเอลเนี่ยเขามีมีการทำวิจัยเรื่องนี้เยอะมากนะครับ
ครับ ครับเพราะเหมือนผมก็เคยได้ยินว่ามีคนไทยทำการบินไปรักษาที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันจริงใช่ไหมครับคุณหมอ
ครับ
อืม
เพราะว่าหลายๆประเทศนะครับทั่วโลกเนี่ยมันมีบางชนิดโรคที่เขากำหนดมาว่าขึ้นทะเบียนสามารถใช้
อืม
Stemcell ได้นะครับ
ครับ นั้นหมายถึงว่าความแตกต่างในด้านความก้าวหน้าหรือการพัฒนาของ อุตสาหกรรม Stemcell ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของตัวบทกฎหมายที่คอยควบคุมของแต่ละประเทศอย่างนี้ถูกต้องไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับ
คือมันต้องดูสมดุลระหว่างประโยชน์ที่ได้
ครับ
กับ ความกังวลเรื่องความปลอดภัย
อ่าครับ
นะเพราะปกติแล้วเนี่ยการที่จะมีการรักษาใหม่ๆในปัจจุบันเนี่ยมันต้องผ่านการศึกษาอย่างน้อยสามระยะ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าการศึกษาวิจัยระยะที่หนึ่ง สองและสาม
ครับ
ระยะที่หนึ่งหมายความว่าการศึกษาในคนสุขภาพดีจำนวนน้อยปลอดภัย
อืมครับ
ระยะที่สองคือคนที่เป็นโรคที่เราสนใจจำนวนหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ระยะที่สามคือคนที่สนใจในปริมาณมากขึ้นที่เป็นโรคนะเพราะฉะนั้นกว่าจะผ่านการศึกษาระยะหนึ่ง
อืม
สองมาสามเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้เงินทุนวิจัยเป็นหลายพันล้าน
ค่อนข้างมากครับ
ใช่เพราะมันต้องโครงการวิจัยเราไม่คิดค่าใช้จ่าย
อืมครับ
นะแล้วเราต้องไปเทียบกับการรักษามาตรฐานปัจจุบันด้วยเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันจะพอกพูนขึ้นมา
ครับ ครับ
นะนั่นเป็นเหตุผลว่ายาใหม่ๆมันถึงแพงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับแล้วเราก็เข้าถึงน้อยลงเพราะว่ารัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะสนับสนุนค่าใช้จ่ายได้
ครับผม ครับ
ครับต้องเรียนให้ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าการแพทย์จะพัฒนาไปมากแต่ว่าในหลายๆโรคของความเสื่อมเนี่ยเราก็ยังไม่มีวิธีการรักษา
ครับ ครับ
นะครับอย่างคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ครับ
นะถ้าเขาการผ่านการรักษาในขั้นต้นไปแล้วปรากฏว่า สภาพของระบบประสาทการทำงานของระบบประสาทมันทำงานได้แย่ลงเขาก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ครับ
แล้วเราก็ทำได้เพียงแต่กายภาพบำบัด
อ่า
นะเพื่อฟื้นฟูให้มันกลับมานะฮะถ้าพูดในแง่ของมูลค่าการตลาดของ Stemcell เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ปัจจุบันเขาจะอาจจะครอบคลุมในหลายๆด้านที่นอกเหนือจาก
ครับ
Stemcell ที่เรากล่าวกันมาด้วย
อ๋อครับ
เพราะว่ามันอาจจะรวมเซลล์บำบัดอย่างอื่นซึ่งเซลล์ตั้งต้นอาจจะไม่ใช่
ครับ
Stemcell นะอย่างเช่นเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า
อ๋อ
คาร์ T cell
คาร์ T cell คืออะไรครับคุณหมอ
ครับ คือ T cell เนี่ยคือเซลล์ระบบภูมิคุ้มกัน
อ่าครับ
นะแล้วเราดึงเอามาจากร่างกายของผู้ป่วยแล้วก็มาพัฒนาให้มันมีมีเหมือนหน่วยตรวจจับเซลล์มะเร็งหรือเซลล์โรคที่เราต้องสนใจเนี่ยแล้วก็ใส่กลับเข้าไปในในร่างกายพวกนี้ก็ถือเป็นเซลล์บำบัดอย่างหนึ่งซึ่งในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็จะพูดรวมกัน
ครับ ครับ อืม ครับผม อ๋อ
ว่ามันเป็น cellular therapy เป็น gene therapy
ก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ
ใช่ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็เป็นยีนบำบัด
ครับ
gene therapy เนี่ยก็หลักการคล้ายๆกันแต่ว่าเซลล์ที่เราเอาออกมา
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็น Stemcell เป็นเซลล์ตั้งต้นของ
อืม
เซลล์เม็ดเลือดเป็น Stemcell ของทางเม็ดเลือดนะครับเขาก็มาปรับปรุงหรือเพิ่มสารพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับการก่อโรคแล้วก็ใส่กลับเข้าไปในร่างกายเพราะฉะนั้นกลุ่มการรักษาสองรูปแบบนี้
ครับ ครับ
มีการขึ้นทะเบียนนำมาใช้ในมนุษย์แล้วแล้วก็
อืม
มูลค่าการการการใช้การเข้าถึงเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ
อืมครับ
อย่างยีนบำบัดที่ใช้ในโรคทาลัสซีเมียที่เราคุ้นเคย
ครับ
ในต่างประเทศเขามีการอนุมัติขึ้นทะเบียนในโรคเบต้าทาลัสซีเมีย
ครับ
แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันสูงถึง หนึ่งจุดแปด
อืม
ล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้โหก็ตกเกือบหกสิบเจ็ดสิบล้านอะนะครับอืม
นะครับ ใช่ใช่ปรากฏว่าพอเอาเข้าเข้าจริงเนี่ย ไม่มีประเทศในยุโรปยอมให้ใช้เลยเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะปัจจุบันก็มีแต่ขึ้นทะเบียนในประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับ
ครับผม อืมที่เราพูดกันมาในขั้นต้นเนี่ยคนที่สนใจจะเก็บแต่เทคโนโลยีมันอาจจะยังไม่ไม่ได้ครอบคลุมมากนักจะสามารถทำยังไงที่จะมีการจัดเก็บหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยไหมครับ
คือจริงๆ Stemcell ที่เราพูดถึงกันเนี่ยเราพูดถึง เอ็ม เอส ซี เป็นหลัก
อ่าครับ
Mesenchymal Stemcell เพราะว่าเป็น Stemcell ที่มีข้อมูลค่อนข้างนานและก็หลากหลายโรคนะครับทีนี้มันเป็นชื่อ
ครับ
Stemcell ก็จริงแต่ว่าจริงๆเขาพบว่าในร่างกายของเราเนี่ยเซลล์ชนิดนี้จริงๆมันอยู่รอบๆหลอดเลือดในร่างกาย หลอดเลือดเส้นเล็กๆในร่างกายเพราะฉะนั้นจริงๆเราสามารถจัดเก็บได้จากแทบทุกอวัยวะของร่างกาย
อืม ครับ อ๋อโอเคครับ
แต่ปริมาณตั้งต้นอาจจะไม่เท่ากัน
ครับ
แล้วก็ไม่ได้จำกัดว่าเฉพาะทารกแรกเกิดเท่านั้นจริงๆสามารถเก็บได้ทุกช่วงอายุ
อืม ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าความสามารถในการเพิ่มจำนวนมันอาจจะลดลงเพราะว่าปริมาณ
ครับ
Stemcell ตั้งต้นมันมันน้อยกว่าเมื่ออายุน้อยก็ต้องเรียนแจ้งว่า ในต่างประเทศอ่ะเขาเขามีธนาคารจัดเก็บเป็นรูปแบบ
อ๋อเป็นธนาคาร
นะครับ ครับแต่ส่วนใหญ่ยังอยู่อยู่ในอยู่ในบริษัทเอกชนเป็นหลักนะครับก็ขึ้นอยู่กับมุมมองว่าเขาเขาจะเอามาใช้แบบใดนะเพราะฉะนั้นจริงๆต่อให้เราอายุ
ครับ ครับ
แปดเก้าสิบ ปีเราก็สามารถจัดเก็บ Stemcell ของตัวเองได้
ได้เหมือนกัน
ใช่เพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าความสามารถทางห้องปฏิบัติการว่าเราจะเพิ่มเพาะจำนวนให้ได้ปริมาณที่ต้องการได้หรือไม่ได้แต่ละคนมีอัตราการเติบโตหรือปริมาณ
ครับ
Stemcell ตั้งต้นอาจจะไม่เท่ากัน
ครับ
นะครับแต่ว่าโดยอายุแล้วไม่ใช่ข้อจำกัด
ครับ
มีการศึกษาวิจัยว่าแม้แต่กระทั่งคนที่เป็นโรคประจำตัวที่มีกระบวนการอักเสบในร่างกายอย่างคนไข้ที่เป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ
ครับ ครับ
ถ้าเทียบกับคนที่สุขภาพปกติก็สามารถจะเก็บ Stemcell ได้ไม่แตกต่างครับคุณสมบัติของ
อืม
Stemcell โดยรวมก็ไม่ได้แตกต่างกัน
อนาคตของ Stemcell ในประเทศไทยครับที่ มันจะมีการพัฒนาไปในรูปแบบไหนคุณหมอมีความเห็นตรงนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ครับจริงๆประเทศไทยเรามีมีความพร้อมหลายๆด้านในการที่จะเป็น medical hub นะครับเพราะว่าเรามีทีมบุคลากรทางการแพทย์ที่ที่มีศักยภาพนะครับแต่ถ้าพูดถึงด้าน
ครับ ครับ
Stemcell เนี่ยก็ต้องอาศัยแรงสนับสนุนจากทุกฝ่าย
ครับ
นะโดยเฉพาะภาครัฐเพราะว่าในแง่ของตัวบทกฎหมายเองเนี่ย มันยังทำให้การพัฒนาอุตสาหกรรมด้านนี้มันจำกัดมากนะครับเพราะว่ากฎหมายกำหนดแค่ว่าอะไรที่เป็นมาตรฐานเท่านั้นถึงจะใช้ได้อย่างเปิดเผยอย่างอื่นต้องเป็นโครงการวิจัย
ครับ อืม ครับ อืม
นะซึ่งการทำโครงการวิจัยในปัจจุบันก็ยากเพราะว่างบประมาณสนับสนุนด้านวิจัยก็มีแต่จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยที่ทุ่มงบประมาณกับด้านอื่นๆซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นภาครัฐก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวบทกฎหมายให้เราสามารถที่จะ
ครับ
เข้าถึงได้ให้นำมาใช้ได้นะครับในฝั่งของภาควิชาการต่างๆโรงเรียนแพทย์คณะแพทย์หรือทางหลักสูตรการสอนต่างๆก็อาจจะต้องปรับตัวนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่
ครับ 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 ครับผม ครับ
เรื่องนี้มันบูมในช่วง ยี่สิบ ปีหลังนี้เอง
ครับ
นะหมอส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีใครมีความรู้ในเรื่อง ลึกรายละเอียด
ครับ
นะครับไม่ทราบว่าประโยชน์มันคืออะไรกันบ้างสังคมส่วนใหญ่รับรู้แต่ว่ามันมีประโยชน์ด้านความงาม
ครับ
นะมันเกิดมันเกิดภาพผิดๆทำให้คนเข้าใจผิดว่าเออทำ
อ่าใช่ ครับ
Stemcell มันของแพงมันสำหรับความงามเท่านั้นแหละแต่จริงๆข้อมูลทางด้านการรักษาโรคต่างๆมันมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี
ครับ ครับ
มันเราเราใช้ข้อมูลจากต่างประเทศเพราะว่าเราเราไม่มีทุนประมาณที่จะที่จะไปทำเองนะครับ
ไม่สามารถทำได้ ครับ
นะซึ่งข้อมูลหลายๆโรคก็ก็น่าสนใจอย่างที่บอกอัมพฤกษ์อัมพาตนะโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนะครับ
ครับ ครับ
แม้แต่โรคเบาหวานก็มีข้อมูลมานานเป็นสิบปีนะครับโรคตับแข็ง
ครับ
นะครับโรคระบบภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับหรือโรคที่ไม่มีทางรักษา
ครับ ครับ
นะก็มีข้อมูลมากขึ้นนะครับ
ที่ที่คุณหมอพูดยกตัวอย่างมานี่เป็นโรคแบบยอดฮิตทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่แล้วก็เป็นโรคสำคัญที่ทำให้เกิดอัตราการเสียชีวิตสูงเกิดทุพพลภาพเยอะ
อืม ครับ ใช่
นะถ้าเราโดยเฉพาะในกลุ่มคนสูงอายุ
ครับ
นะครับถ้าเราสามารถทำให้ Stemcell เนี่ย มันเข้าถึงได้โดยที่มีความปลอดภัยก็คือมีความสมดุลระหว่างประโยชน์กับโทษ
ครับ
ทุกคนรู้ว่ามันมี ประโยชน์อย่างนี้แล้วก็มีโทษอย่างไรโดยเฉพาะด้านโทษเนี่ยเป็นสิ่งที่สังคมในปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่ไม่รู้กัน
ครับ
ถ้าเรามองว่าประเทศไทยเราทำเป็น
อืม
medical hub หมายความว่าเราเอาคนจากหลากหลายประเทศมาใช้งานถ้าเรามีธนาคารแบบนี้
ครับ ครับ อืม
มีเอ็ม เอส ซี ที่พร้อมใช้แล้วก็สามารถตรวจความเข้ากันได้ของเนื้อเยื่อให้มันตรงกับคนที่จะมารับบริการ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่หมอคิดว่ามันมันมีประโยชน์และมันมีรายได้เยอะมากในการในการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ของของประเทศไทยนะฮะคือถ้าเราผลักดันให้มีการใช้ให้มีการเข้าถึงจริงจัง
ครับผม ครับ
โดยที่รัฐบาลเองอาจจะไม่ต้องไม่ต้องออกช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเหมือนเหมือนสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์สปสชนะครับ
ทุน ครับ ครับ
ผมเชื่อว่ามีมีคนที่พร้อมที่จะ
อืม
ที่จะ จ่ายเงินเพื่อสุขภาพของตัวเอง
ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็สามารถจัดเก็บข้อมูลนะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้มันสมดุลกัน
อือฮึ ครับ
นะพอเรามีข้อมูลมากขึ้นมีคนไข้มากขึ้นก็ยิ่งเอามาใช้ประกอบการพิจารณาอนุมัติใช้ได้มากขึ้นใช้โฆษณาต่างๆได้มากขึ้น
ครับ ครับ
ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งทั้งทุกฝ่าย
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่วงการแพทย์อย่างเดียวนะครับมันก็จะเป็นแบบภาพรวมใหญ่ๆ
ใช่ครับ
ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะครับเรื่องนี้
ใช่ถ้าเราลองนึกว่าเรามีผู้ป่วยเป็นผู้ใหญ่ที่บ้านเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ครับ ครับ
นะครับเขาขยับแขนขาไม่ได้ซี่หนึ่งเลย
ครับ
นะคนในบ้านก็ต้องจ้างคนมาเลี้ยงดู
ครับ
บางคนอาจจะต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแลนะครับ
ใช่ ครับ
คนที่ป่วยก็ไม่สามารถไปทำงานได้
ครับ
นะแล้วถ้าโรคแบบนี้ก็มีแต่รอวันให้เกิดภาวะแทรกซ้อน
ครับ
นะครับแต่ถ้าเรามองว่าเรามีการรักษาใหม่อย่าง Stemcell ที่มันฟื้นฟูได้แล้วมันมีข้อมูลว่าอาจจะทำให้เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น
ครับ อืมครับ
ทำให้ยืนได้เดินได้มากขึ้น
ครับ
ลองคิดดูว่าเราสามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจโดยรวม
อืม
มันกลับมาฟื้นตัวได้ดีขึ้นได้ขนาดไหน ครับก็สำหรับประชาชนโดยทั่วไปก็แนะนำอย่างนี้ว่าหากเราตัดสินใจเรื่อง Stemcell เนี่ยมันก็เหมือนการซื้อประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตนะครับเพราะว่าอันที่หนึ่งถ้าเป้าหมายของ
ครับ อื มครับ
Stemcell เราเนี่ยมันไม่ใช่การรักษาณวันนี้เนี่ย
ครับ
นะก็มันก็คือการฝากความมั่นคงไว้กับอนาคต
อืม เหมือนซื้อประกัน
ใช่ความมั่นคงทางสุขภาพนะครับ
ครับ ครับ
โดย Stemcell ที่มีข้อมูลการรักษาเป็นมาตรฐานคือ Stemcell ของทางเม็ดเลือดเนี่ย
ครับ
สามารถนำมาใช้ได้เลยในปัจจุบันนะครับ
อืมครับ
แน่นอนว่าข้อมูลณปัจจุบันมันก็จำกัดอยู่นะวงกลุ่มโรคอย่างหนึ่งแต่ในอนาคตข้างหน้ามันอาจจะมีข้อมูลมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับในแง่ของการดูแลสุขภาพโดยรวมมันอาจจะยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่า Stemcell มันจะมีบทบาทอย่างไรณวันนี้ที่เราจะตัดสินใจจัดเก็บ
ครับ ครับ
นะแต่ในอนาคตเมื่อเราอายุเยอะขึ้นมันอาจจะมีโอกาสได้ใช้มากขึ้น
ครับ
นะครับแต่สิ่งสำคัญเลยก็ก็ต้องประเมินดูว่าข้อมูลที่เราสนใจบางคนอาจจะสนใจไว้ใช้รักษาโรคนั้นโรคนี้นะครับก็อาจจะต้องสอบถามผู้ที่ให้คำแนะนำได้นะครับขอข้อมูลที่ถูกต้องนะสอบถามถึงประโยชน์และโทษนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันมันมีข้อมูลที่จำกัดมากจริงๆนะครับถ้าประชาชนไม่สามารถที่จะลงไปอ่านข้อมูลบทความวิจัยต่างประเทศได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างยากเพราะว่าปัจจุบันก็ไม่มีหน่วยงานไหนเลยที่ออกมาให้ข้อมูลแบบนี้
ครับ อ๋อครับ ครับ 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 ครับ
นะครับตัวหมอเองก็พยายามให้ข้อมูลแบบนี้อย่างน้อยประชาชนก็มีข้อมูลไว้ตัดสินใจ
ครับ ครับคุณหมอ
นะว่าด้านดีด้านเสียเป็นอย่างไร
ครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้ก็ได้ข้อมูลเต็มอิ่มเลยนะครับจากคุณหมอในเรื่องของ Stemcell วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับ
ครับ